ลอยไปลอยมาก็บ่ <laughs> เขามือไปเด้อ
กดบันทึกแล้วนะพ่อ
ฮะ
กดบันทึกแล้ว
เอาเลย
กดบันทึกแล้วเหรอ
แต่พริกจะอร่อยนะ
จิ้มเลย
เจ๊ง
เป็นคลิปนี่
เจ๊งแบบตำพริกสด
โอ้
แล้วใส่น้ำปลา
ใช่ใช่
โอ้น้ำมนต์มีมักเจียวบอง น้ำมนต์เขาเอามาถ่ายคลิปให้แม่หน่อยเร็ว
ให้พ่อเฒ่าไปตำให้
ไม่
เอาไหมน่ะ
ให้น้าต่ายนะ ให้น้าต่าย
ให้เห็นทุกคนนะ
น้าต่าย น้าต่ายอยากได้คลิปก็ไปตำพริกตกๆหน่อย
ตำบักพริกมาให้หลานจ้ำหน่อยไหม
ถ่ายให้เห็นทุกคนนะลูก น้าแตไปนอนนาไหมคะ รอดูไลฟ์สดค่ะ ไปนะคะน้าแตจะเป็นคนนอนนา
เอ้า
มันจะอย่าให้มันโดนอันนี้
แล้วทำไมมันไม่มีขาล่ะ
แต่อ่านให้หน่อย แต่อ่านให้หน่อย
นึกว่าจะกิน นึกว่าจะกินข้าวกับหลานแล้วก็ตั้งกล้องไว้เลยนะ
ขาอยู่ใต้
เออ นึกว่าจะกินข้าวสองคนสามคนกับหลาน แล้วก็ตาพ่อใหญ่ก็ตั้งกล้อง
มา ค่อยถือไปให้ก็ได้
เอามาน้าแต น้าแต
ถือไปให้ก็มันก็ไม่เห็นหลาน คนเจ้าก็นั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็ต้องตั้งกล้องตรงนี้
โอ้ย เอา เอาไหนกัน
เออ ให้น้าแตทำให้
โอ้ย คนดูตาลายเลยพ่อเอ้ย เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เริ่มปุ๊บปั๊บ
เออ แน่นอน
กินเลยครับ กินเลยครับ พี่โอมล่ะ
โอมมีมา
โอมกำลังนั่งสมาธิอยู่
โอมก็เยอะมากอยู่ฮะ ที่คอนมา เพราะมันจะมา เพราะมันไม่ได้จ่อคอมง่าย
โอ้ย อยู่ห้องน้าแตนี่จอคอมมันเป็น 10 คน จอคอมนี่ 10 ไปบอกโอมเด้อ คอมน้าแตนี่เป็น 10 เครื่อง มีแต่เครื่องแรงๆ ทั้งนั้น
แต่คือว่าเรื่องมันจะไม่มีเกมที่ต้องการ
เออ เดี๋ยวต้องลงโปรแกรมใช่ไหม โอ้ น้ำมนต์ ต้องมีโปรแกรมก่อน
เริ่มโหลดเป็นนะ อะไรแบบสมัครบัญชีอะไรหลายเยอะเลย โทรศัพท์สมัคร
เห็นหลานไหม เออ
เอาลงขุมบาท เอา เอา
ตาชาญ ตอนนี้ตาชาญกินข้าวกับ
ปิดแฟลชซะ
อันนี้ย่างหนูนะ
คุณอ่านทำไม
อันนั้นของ
อ่านในคอมเมนต์
อ่านทำไม
คอมเมนต์ใต้นะ
โอ้ มีคนดู มีคนดู <laughs> น้าต่าย 1,000 กว่าคนนะว่า โอ้ น้าต่ายตำแจ่วอยู่ปกปักปกปัก
มา
มันยาก กินไม่ได้ มันจำได้
โอ้ ไหลลุดๆ คอมเมนต์
เออ
โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ
สวัสดีครับ น้าต่าย น้าแตนะครับ ยายกินข้าวกับอะไรจ๊ะ ยายกินข้าวหรือยัง
ยายสงสัยจะไม่กินข้าวแล้ววันนี้ พ่อหมูน้องโอมน้ำมัน
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ฮะ
FC หน่ะตายมีข้าวน้ำตาซ่านเด้อ
น้ำปลาอยู่พี่น้ำปลานั่นอยู่นอกพี่
โอ้น้าตายตอนนี้ก็ใช้แรงงานเด็กนะครับผมโอ้ไม่ใช่แรงงานเด็กแรงงานลูกนะครับ ตอนนี้ก็ยูทูบเบอร์น้อยนะครับผมกำลัง ถ่ายอยู่นะครับ
ในโต๊ะนะ
อ๋
มีเว้ากูเลย
อ
คือมีเว้า
ก็เจ๋ง
มันไม่ได้ไลฟ์สดอะไรเนาะ
ว่าใช่ใช่ค่ะเนี่ยแต่นะพี่
อ่าใช่
อ๋อ ดูแม่ทัพเขาสั่งมาแล้วนะครับ8 นาทีนะครับผม
พอตัวท้ายตัวก็มาอ่านตัวเนี่ยคุณมีแต่หัวใจเต็มปืน
สวัสดีครับโอ้มีคนดูล้นโอ้โห ตอนนี้โทรศัพท์น้าตายผมว่า
เต็มแน่ๆ
มันจะร้อนแน่ๆเลยยอดคงเข้า
น้ำมนต์มากินข้าวด้วย กันครับ
กล้องเยอะกล้องเยอะกล้องเยอะ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ตำรวจขี่รถผ่านไปแล้ว
<laughs>
ตำรวจมาซอมเบิงครับกินข้าวกับอะไรเห็นว่า ย่างหนู
ไหนเสื้อมะนาวบ่
อร่อยไหมหนู อร่อยนะ
ทอดหมู ทอดหมูน้ำมนต์เอามา น้ำมนต์มานอนที่บ้านยายหรือเปล่า
มานอน
มานอนกับก็เจ๋งนั่นแหละ
มานอน มานอนกับก็เจ๋ง ใครโทรมา
กินข้าวอยู่ครับ
อ่านหุ่นแต่หัวใจหุ่น พยายามหน่อยพี่
ยายก็
นู่นได้ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ
กินข้าวอยู่ กับทอดหนูตาชาญก็กินข้าว
กิน
มุยมุย
กินเยอะๆกินเยอะ
อ่า
เมื่อกี้เขาไม่ใช่
รอพอนะแต่
ๆอืม
เมื่อกี้ก็ไม่ใช่
อืม
มันกระเป๋าเยอะกินข้าวไม่อร่อยอ่ะ
มีแต่กล้องนะมีแต่กล้อง
อืมอืม
มาแล้วตายตามน้ำพริก
แต่มันเป็นใครเป็นข้าวไม่ใช่
อืมครับ
เออมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
มันเป็นนั่นเป็นไข้แล้วเราต้องฝืนกินเนาะมันได้ฝืนกิน
นี่ได้มาแต่งกินมาแต่งแน่นอนยังแซ่บ
อืม นี่ลิ้นเฮานี่ไม่ค่อยรู้รส
รู้รสชาติไหมเผ็ดไหมเนี่ย
ยูทูบเบอร์ตัวยงมาแล้วนะ
ใคร
เผ็ดโอ้
นั่นไง
เออผมอยาก
เผ็ด
ยูทูบเบอร์ตัวยง
ไปอยู่นี่เลยเป็นนี่เลย
ถ้ารู้จักเผ็ดไม่เป็นโควิด
เอา
เดี๋ยวชิมใหม่
เผ็ดจริงๆนะเออให้มันเผ็ดอย่างนั้นอ่ะ
เผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ด
เผ็ด
ใช่ไหม
เผ็ดเกินไปไหม
ยังไม่บอก
ไม่ตามเจียวมันก็เผ็ดเลยเนาะ
เผ็ด
อืม
อืม
แซ่บบ่
คนกินเผ็ดจะได้แข็งแรง
แซ่บหรอ
เจอไหนไหนเบิ่งซิมเบิ่งแน่ เผ็ดเพิ่งบ่
เผ็ดไปเยอะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็บอกเพราะมันมักหมูกระเทียมมันหู
อ๋อ
ไม่ใช่แข็งมากอะไรเยอะ
มื้ออื่น เยอะกินเบิร์มื้ออื่นไก่
ตามน้ำพริก
ครับ
ไก่เยอะอยู่บ่ไก่
เยอะกิน
ป่าอยู่บ่
ไก่
เดี๋ยวปิ้งไก่เนาะ
ใส่กับน้ำมะนาว
เดี๋ยวพระเท้ายังหาห้าไก่น้อยปิ้งก็กิน ไก่จะทำอยู่นะทำอยู่นะ
น้องเก่ง
มันจะ
อะไร
อะไร
มีแซ่บ
นะนะแต่
คนเก่งค่ะ แซ่บแซ่บไหมน้ำมนต์บอกว่า
มันแพง
ไม่อยากเท่าไหร่หมูอะไรนะหมูกระเทียม
เออหมูกระเทียม
น้ำไม่กระเทียมอร่อย
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่แกจะชอบอ่ะปิ้งไก่ที่ตาปิ้งให้เมื่อเช้านี้
เออปิ้งใส่เกลือแค่นั้น
ปิ้งไก่บ้าน
ใส่เกลือ
ปิ้ง
ปิ้ง
พอ
ไก่บ้าน
ไก่บ้านใส่เกลือ
แบบโบราณโบราณ
ใส่หมดแดง
น้ำมนต์ไม่สบายหายยัง
น้ำ
พ่อยังชั่วแล้วค่ะ มานอนกับยาย2 คืนแล้ว
คืนนี้ก็จะนอน
ใครเช็ดก็ไม่ให้เช็ด ต้องตาชาญกับยายสมควรเท่านั้นที่เช็ด
ยาเพิ่นน้อยจือเขาก็ไปอยู่ลาวเลยล่ะ
ยาเราจะเช็ดแล้วเอาน้ำเข้ามา
อืม
ย่าพาน้อยใจนะ เออเหมือนเนี่ย เอาผ้ามาจะเช็ดให้ตัวให้หลานแล้ว หลานบอกว่าพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวให้ตาชาญมาเช็ดให้ ใช่ไหมน้ำมนต์
แม่ว่าให้เราให้ผู้ใหญ่กับแม่ใหญ่เช็ดให้พอ
อ๋อ
ไม่ได้บอกให้ยาผมก็ไม่ได้บอกให้ยาเช็ดนะ
วันนี้เป็นทหารได้วันนี้
น้องเจ๋ง
หรือตก
ฮะ
หรือตก
เออ อย่าไปที่เด้อทางนี้เด้อเบิดมือครับ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วไปแล้วน้ำมนต์
อิ่มแล้วไปแล้ว
วันนี้ไม่ได้ไปขอหวยนะคะ เมื่อกี้งวดที่แล้วผิดพลาด
ข้าวตัวนี้อุ่นๆเนาะ
พลาดทางเทคนิค
อืม
ค่ะ เดี๋ยวบอกให้กูเจ๋งไปอาบน้ำ
อาบน้ำแล้วขึ้นไปเล่นข้างบนเลย
ใช่ค่ะ น้ำมนต์ติด ยายติดตากับยาย
อ่า
อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวอ้วนกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวอ้วน
ขึ้นข้างบนเลยเปิดไฟใช้ก็เจ๋งนะ ไป
เก็บรถไหม อ้าวโอ้ลืมไม่ได้น้ำมนต์ไม่ได้เอารถมา
อืมชวนมันชวนมันเรา
พ่อบอกให้ผู้ใหญ่เอาผู้ใหญ่มาส่ง
อืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้เจียวในกลางเลยเพชรดีเลย สมัครอะไรนะเจียว
ตามเองจำได้เหรอแจกหัวเขาแกบอก
อืม แน่ มันจะว่าดัง <laughs> เขามาให้กันดี
เออ
ตัวนี้นะแซ่
นี่แม้นบางคนเขาบางคนเนี่ยค่อยเขาก็มีคนมากระโดดเจียวบอง แต่ว่าเขามาตำเจียวแบบพริกสดนะนะ
แล้วแต่ว่า
นั่นนะ
รักพ่ายของ เข้มลิ่ง
สวัสดี FC ตาชาญนะครับผม ตอนนี้ก็ตาชาญก็กินข้าวอย่างอร่อยๆนะครับผม
อร่อยอยู่แล้วเนาะ
ครับ
พ่อยังชั่วแล้วค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ เสื้อวันนี้สังเกตที่เสื้อตาชานะหล่อมาก
วันนี้ตาชาญ
พี่ลำไพซื้อให้
ไม่ถอนเลย
ไม่ถอดเลยพ่อยังไม่ซักเลย
ก็
ยืดเนาะ
นะพ่อ
หืม
พ่อยังไม่ซักเลย
ไม่
มันต้องซักมันหรอกเนาะ
ไม่จับมันหรอก
ไปก็ แก่ก็เสือก็ยังมาซัก
เพราะว่านั้นใช่ไหม โอ
บ่ได้ลื่นกันเลย้ตัวนี้
จาบเป็นจาบ
จากบ่
จาบ
จากบ่
ช่ว งแต่พ่อเฒ่าเสื้อ
เอาสองตัวเลยตัวนั้น
ช่วงแต่พ่อเฒ่าบ่ซักเสื้อลืมเบิ่งผัวเจ้าของก็บ่ได้ซักใส่เลย
มันคักเนาะมันคักเลย
โอ้
มันก็
ของใหม่
ไปที่ว่าขึ้นตั้งกาเสียงเนาะ
ย่านขึ้นขี้เก๊กนะ
ซื้อขนมไปให้โอซื้อนมมันซื้อ โอกิน ซื้อโอน้ำมัน
ใครแย่งรถก็สิ
ซื้อข้าว
ค่ะ ป้าดเบิ่ง
แซ่บแซ่บเป็นว่า
เบิ่งรถกับคนในเด้อ
โอม
เอาวันนี้
ห่อน
สมดุลกันขนาด
วันนี้ถาม
เลยนะ
วันนี้ถามตาชาญหน่อย ไอ้ตาชาญตาชาญขึ้น
เด้โลด เด้เลย
มันมีคำถาม
เด้นะ
ฮะ
มันมีคำถามว่าตาชาญขึ้นต้นมะยมขึ้นไปทำไม
ออกไล่สดแล้ว
หึ
ขึ้นไปเอามะยม
เอาไปให้ใครเอาไปให้ใคร
ไปให้หลานกิน
หลานชื่ออะไร
โอมน้ำมนต์นั่นแหละ
เขาจะกินมะยม
กินเขาจะกินให้มันเปรี้ยวปากให้มันชื่นเปรี้ยวปากก็
อ๋อ
กับอะไรกับ
ให้มันชื้นเปรี้ยวปาก
ใส่ รสดีใส่พริกใส่อะไรนะเล็กๆน้อยๆเนาะ เขาไปกิน
ทีนี้ อ๋อ ก็เลย
กินก็มะยมถ้วยหนึ่งก็เกือบจะหมดนะ
ค่ะเข้าไปอยู่ในห้องน้าแตแล้วค่ะจะไม่ค่อยมียุง
นี่ มันจะเต็มหน่อย
อ๋อ อ่า
กิน
ตาชาญ
แล้วก็ใช้พ่อใหญ่อยาก
ก็เลย
อย่างนะคะ
กินขนมพ่อใหญ่
ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้ว
อยากกินขนมอยากกินโอวัลตินพ่อใหญ่ก็ไปซื้อมาให้กิน
เออ
โอ้หมอ
น่าเสริมรถเล็กไปไหมมาจ้า
โอม โอมมนนั่นแหละ
ไม่เล็กไม่เล็กนะ
ทั้งโอมทั้งมนนั่นแหละ
ไม่เล็กมาจ้า
อ่า
ไม่เล็กพอดีพอดี
อืม
กำลังเหมาะเลย
เอาไปให้เยอะไหม
โอ้ย
สี่กล่อง
ใส่
อืม ครับผม
หมดเลย
โอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะครับเนาะ ตาอ่อนซ้อนดีเนาะ อ่อนซ้อนหยังอ่อนซ้อนพญาสั้นกินข้าวปื้ยอ่อนซ้อน
กินเป็นตาแสบไหม
กินบ่ได้แซ่บอีหลี
เบ้ย
บ่ได้ว่าสันว่าซี้นะครับผม
มันเป็นไปหมด
บ่ได้ว่าเฮอเด้อนี่เด้อ
เนี่ย
โอ้นี่ต้นสาดเด้นี่ต้นสาดอันจักรยานนี่เนาะ
โดนสาดรถเนี่ยเด้อผัวเอ้ย
แรงเนอะ
ยังดีที่มันไม่มียางใน
หมูใส่แล้วหมู
คันมียางในนี่ยางแตกคัก มียางในนี่
ใส่
แต่ว่า เวลาเขาทำนะเขาก็เก่งเนาะคนทำเนาะมันรับน้ำหนักได้เยอะนะเนี่ย
มาเสริมบ่ยอมผ่านรถลูกเลย
เอ อ
จะลูกทุกคน
กินอิ่มแล้วนะครับ ก็วันนี้น้าแต
รถพอดีพอดี
ย่างหนูใ
พอดีเลย
ห้กินนะครับผมก็
สงสัยต้องได้ซื้ออีกคัน
<coughs> อร่อยนะครับผม
ต้องให้น้าเสริม
เดี๋ยวยังไง
กรีดยางเร่งเร่งกรีดยาง
ให้โอมมาก่อนเดี๋ยวจะ
ไม่ได้ฝนตก ฝนตกช่วงนี้ฝนตกไม่ได้เร่งไม่ได้ยังเร่งอยู่
ย่างหนูให้หลานกินนะครับ
อยากขายหมูขายสองหลอกทำไมขาย